ช่วงมุสลิมทัวร์สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เมื่อพูดถึงจังหวัดสงขลา การบริการสาธารณะโดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานั้น มีอยู่มากมาย และที่สำคัญส่วนหนึ่ง นั่นก็คือแพขนานยนต์ที่ให้บริการกับพี่น้องประชาชน ในการแก้ปัญหาการเดินทาง ระหว่างฝั่งเทศบาลนครสงขลา ไปยังฝั่งเทศบาลเมืองสิงหนคร และฝั่งเทศบาลเมืองสิงหนคร ไปยังฝั่งเทศบาลนครสงขลา และนอกจากนั้นแล้วยังเป็นระบบคมนาคมที่ช่วยลดระยะทางให้กับพี่น้องประชาชนที่มาจากอำเภอสิงหนคร ขึ้นทางทิศเหนือเชื่อมกับจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และพื้นที่ใกล้เคียงที่มุ่งเข้าสู่ตัวเมืองสงขลา ซึ่งจะทำให้เกิดความสะดวกและช่วยประหยัดเวลามากขึ้น ในปัจจุบันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเอง ได้มีการพัฒนาเพื่อตอบสนองกับพี่น้องประชาชน โดยมีท่าแพทั้งหมด 4 ท่า ในฝั่งสงขลา 2 ท่า และฝั่งสิงหนครอีก 2 ท่า ซึ่งแพขนานยนต์นั้นสามารถที่จะบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง รถยนต์ 4 ล้อ รถบรรทุก 6 ล้อ และ 10 ล้อ รวมถึงรถบัสขนาดใหญ่ ทำให้เกิดความสะดวกและความพึงพอใจกับพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการ
มันสะดวกด้วยค่ะ แล้วก็แป๊บเดียวข้ามไปมา ถ้าไปอ้อมไปทางนู้นมันก็นานแล้วก็รถติดด้วยค่ะ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ครั้งหนึ่งละ3 บาทค่ะ รถยนต์ทั่วไปก็ประมาณ 20 บาทค่ะ
ผมมาจากฝั่งสงขลาครับ
แล้วก็จะข้ามไป
ไอสิงหนคร
อันนี้ค่าบริการเท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
20 บาทสะดวกคุ้มค่าไหมครับกับการถ้าไม่มาทางนี้นี่จะต้องวิ่งอ้อมไป
ครับ วิ่งอ้อมครับไกลอยู่ครับ
ไกลอยู่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการบริการอันนี้พอใจไหมครับ
พอใจครับดีมากครับ
ครับ
ครับ
สะดวกมากครับสะดวกก็ถ้าเส้นทางพัทลุงสงขลาถ้าผมมาก็จะใช้ข้ามแพตลอดครับก็
มันจะลดระยะ
ใช่ลดระยะไม่ต้องไปอ้อมติดตรงน้ำจายตรงเนี้ยรถจะเยอะอยู่ครับเกินคุ้มครับปลอดภัยไว้ใจได้ครับ
ครับ
ไปสิงหะครับก็มันเร็วดีครับมันสะดวกสบายครับไม่ค่อยประจำเท่าไหร่
ประจำ
ถ้ามาทางนี้มันประหยัดน้ำมันกว่าไปทางผ่านนะ ทางผ่านเนอะแต่ว่าถ้าเวลาระยะเวลาผมว่าได้กันกับการรอกับไปทางผ่าน ได้กัน
ใกล้กว่าไปทางนู้นนะแต่ว่ามันก็มีติด ตอน มันก็มีติดแพด้วยตอนเช้าๆมันติดเยอะแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยติด เพราะว่าตอนเช้าคนทำงานแล้วก็เด็กไปโรงเรียนเยอะ
ไปขายของอยู่ที่ตลาดบ้านเล
อ๋อไปขายของสะดวกไหมครับ สะดวกไหมครับ
สะดวกสะดวก
เพราะว่าถ้าไม่ใช้ตรงนี้นี่ต้อง
อ้อม
อ้อมใช่ไหมและขายของทุกวันไหมครับ
มันไกล ไม่ทุกวันเฉพาะวันพฤหัส
เฉพาะพฤหัสที่ว่าทุกครั้งที่มาขายของนี่ต้องใช้
ต้องใช้
บริการแพ
ค่ะ
เป็นไงครับเรื่องความปลอดภัยกังวลไหมครับ
ไม่
ไม่
สะดวกมากสะดวกมากค่ะ
สะดวกมาก วันวันหนึงขับกี่เที่ยวเนี่ย
วันหนึ่งมันมีสองกะครับมันมีกะเช้ากับกะบ่ายครับ
เหรอ อืม
วันกันหลายเที่ยวถ้าว่าจากประมาณ จากบ่ายโมงถึง4 ทุ่มประมาณ20 เที่ยวได้ครับ ถ้าไปกลับไปเหมือนกับว่า40กะ
โอ้ย ใช่ใช่อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างนี้ รถนี่แน่นทุกเที่ยวไหม
ครับทุกวันเลยครับรถเยอะทุกวันเลยครับ
แล้ว แล้ว
ครับ
ครับ เห็นบอกมีอยู่สี่ท่าไม่ใช่เหรอ
ครับเนี่ยมีสี่ท่า
ไหนนี่ท่าหนึ่ง
อันนี้ท่าหนึ่งฝั่งสิงหานครมีท่าหนึ่งอันนี้ท่าสองครับ
อืม ไหนอ๋อ
ท่าหนึ่งครับ
อ๋อตรงนู้นมีอีกเหรอ
ครับเนี่ยท่าเนี่ยครับแบบท่าหนึ่ง
อ๋อที่ถัดไปเนี่ยอ๋อ
ครับ ครับอันนี้ท่าหนึ่ง
เอาแล้วท่านู้นเรือไม่ขึ้นเหรอ
คืออันนู้นเรือขึ้นเวลาแพวิ่งประมาณสามลำเข้าได้สองฝั่ง
อ๋อพร้อมกันก็แยกคือแยกขึ้น
ครับครับแยกครับเพราะว่าตอนเช้าเราเยอะตอนเช้าเพราะว่า
อ๋อแต่นี่กลางวันรถน้อย
ครับ
ก็เรียกว่าวิ่งท่าเดียว
เพราะว่าเมื่อกี้อันปกติวิ่งสองท่าถึงลำเสร็จแล้วจอดเติมน้ำมัน
อืมอืม อ๋อ
เติมน้ำมัน